สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ครับผม มื้อนี้ครับผม ผมจะมาปล่อยชุดเต็มครับผมเนาะของผมเองครับผมชุดเต็มบนล่างให้แฟนคลับทางช่องครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเด้อ ชุดเต็มบนครับผมเนาะแล้วก็ชุดเต็มล่างครับ หลังจากผมคัดมาแล้วครับผม นี่ครับ ตอนนี้พักอยู่ที่ มาลินีครับผมโรงแรมมาลินีครับผม
ใส่กับโฆษณาให้มัน
ก็เป็นหยัง
ไปไหนก็โฆษณาที่นั่นเลย
โรงแรม คำแพง
ใช่ไหม บ้านพัก
คำแพงจ๊ะ
ห้องพักดี
ห้องพักดีมากครับผม
ดีมาก
คืนละ500เองครับผมเนาะบ่แพงครับผม
คือละ 500แต่ว่ายังบ่บริการดีบ่มีกาแฟ
เอามันก็
ไม่มีน้ำร้อน
อยู่ข้างล่างแม่
มาอยู่ข้างล่างเขาให้กินฟรีอ๋อร่วม
แมนครับ แมนกินฟรีอยู่ห้องอาหาร
เออมันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ
แมนครับ
ก็ดีอย่างหนึ่งเข้าไปกินฟรีแม่นบ่
แมนแมน
ปกติที่อื่นเนี่ยก็จะมีค่ะแม่ให้ อ่ะเบิ่งพ่อ
เอา ตื่นได้แล้ว
ครับ
วันนี้ก่อนเร็ววันนี้จ้าก่อนเร็ว
ดีจ้า
เออ
ดีจ้า
นี่ครับผม กับมื้อนี้ครับผมเนาะจะเดินทางกลับที่จังหวัดสกลนครครับผม
ค่ะ เดี๋ยวพาไปไหว้พระอาจารย์ อีกรูปหนึ่งอยู่บ้านนั่นเมืองลิง
เมืองลิงเหรอเมีย
บ้านยาง
บ้านเมืองลิงอยู่ที่
จานบัวพ้นน้ำ
จอมพระวะ
จอมพระอยู่เมืองลิงอยู่บ้านยางวัดใหม่อุดมสุข
อ๋อ บ้านยาง วัดใหม่อุดมสุขครับผมเนาะอยู่บ้านยาง
บ้านยาง พระอาจารย์นั้น บัวพ้นน้ำ
อำเภอ จอมพระครับผม
จอมพระ
ท
80 กิโล
างผ่านพอดีแม่
เนี่ยทางผ่านพอดี
ครับผม
ไอ้ตรงเขาจอดปั๊มน้ำมันตรง
แมนแมนแมน
เขาเลี้ยวขวามานี่
แมนหูจักอยู่
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็สิเป็นวัดเพิ่นแต่ว่าถ้ามาหาเพิ่นน่ะตรงตรงเลยเด้ ตรงเลย
ครับ ฝันดีบ่แม่มันนอนฝันดีบ่
โอ้บ่ฝัน
บ่ฝัน
ปกติธรรมดาเลยไม่ฝัน
แมนบ่
แม่
อ๋อ
แม่จะเป็นคนบ่ฝัน
น้องคำแพงอ้าว
ปานใด ฝันดีครับ
กับมื้อนี้ครับผมเนาะ จะมาปล่อยชุดเต็มของผมเองครับผมชุดเต็มแม่มื้อนี้แมนครับผมชุดเต็มบนล่างแล้วก็มีงบครับผมเนาะสำหรับคนงบน้อยครับผม
ทักมาให้อยู่
คัดมาแล้วครับผมเนาะ กับมื้อนี้ครับผมจะเดินทางกลับที่ จังหวัดสกลนครหลังจากไปซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับเนาะหมู่บ้านนี้ครับผมให้ลูกชายครับผม ลูกชายก็อยู่ปวชปีแรกครับผมเนาะ แล้วก็คนเล็กครับผมม.2ครับผมคนโตปวชปีแรกครับผม บ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะกับเบิ่งครับผมว่า งวดนี้ครับผมของผมจะ ได้โตใดครับผม นี่ครับ ก่อนอื่นครับผมอยากให้มาดูลาวเมื่อคืนนี้ก่อนครับผม เลขลาวครับผมเนาะหรือว่าสาวลาวคักๆครับผมนี่ครับ ของหมู่บ้านนี่ครับผม วันที่11ครับผมเนาะนี่ครับ ผมรูดศูนย์ครับผมเนาะผมได้อยู่ครับผม20,000ครับผมรูดศูนย์ครับผมนี่ครับ นี่ครับสาวลาวคักๆของวันที่11ครับผมนี่ ครับของแม่เพชรครับผมเนาะให้ครับผม40ครับผมเลขออก50ครับผมเนาะ บนครับผมสาวลาวครับผม แล้วกันนี้ครับผม ของผมเองครับผมเนาะ ของพหัสครับผมของผมเอง บนครับผมวิ่งหาครับผมจับคู่ให้35 15 75ครับผม ล่างครับ วิ่ง7ครับผมเนาะจับคู่ครับผม73 75 83 85ครับผม นี่ครับ เน้นบนครับผมเนาะ35ครับผมเน้นล่าง73ครับผม นี่ครับ ตามนี้นะครับผมเนาะชุดเต็มครับผมนี่ แล้วก็มีชุดงบน้อยด้วยครับ สำหรับคนงบน้อยครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับผม ผมจะเล่าความฝันให้ฟังก่อนครับผมเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ ผมนอนอยู่ที่โรงแรมมารินีครับผม ฝันว่าครับผมเลขออกครับผมฝันว่าเลขออกครับผม83ครับผม นี่ครับผม ฝันว่าเลขออกครับผม83นี่ครับ ฝันว่าเลขออก83แต่ว่า ในความฝันครับผม ผมมาถือเลขครับผมเนาะเพราะว่าผมซื้อ73ครับผมกับ75ครับผมหนักตัวนี้ครับผมถ้าออก73 75ครับผมได้หลายแสนครับผมเนาะ นี่ครับ นี่ครับผมเนาะ แล้วนี่ครับผม สำหรับคนงบน้อยครับผมเนาะนี่ครับ นี่ครับสำหรับคนงบน้อยบนครับผม ตัวเดียวครับผมนี่บนตัวเดียวเลยเม็ดเดียวเลย435ครับผมล่าง73นี่ครับ สำหรับคนงบหน่อยครับผมเนาะนี่ครับ บนเม็ดเดียวครับผม435ล่างครับผม73ครับผม ผมว่าครับผมบนครับผมเนาะ ผมให้งวดก้อนผมให้ไป258ออก58ล่างครับผม งวดที่แล้วครับผมผมให้ไป240ครับผมเนาะเลขออก42ครับผม งวดนี้ผมให้435ครับผมเด้อนี่ครับผม435ครับผมเนาะล่าง73เม็ดเดียวครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเลขบ่หลายตัวครับผมเนาะ นี่ครับผม ชุดเต็มครับผมนี่ บนสามคู่ ล่างสี่คู่ครับผมเนาะ นี่ครับ บนสามคู่ ล่างสี่คู่ ครับผมเด้อ กลับด้วยครับผมเด้อ กลับยังไงครับผม เขาว่าซื้อเลขไม่กลับ ตับแตกครับผม นี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ นี่ครับ สำหรับคนงบน้อยครับผม 435 ครับผม ล่าง 73 เม็ดเดียวครับ นี่ครับผม รูดผมขึ้นครับผม ผมรูดหลักศูนย์ครับผมเนาะ บนล่างครับผม ผมขึ้นได้ประมาณครับผม 20,000 ครับผมเนาะ ผมขึ้นครับผม ผมลงในกลุ่มให้มีนะครับผม ผมลงในกลุ่มให้มี 00 01 03 แล้วก็ 05 ครับผมเนาะ แต่ว่าผมบ่ได้ลงใน YouTube ให้ครับผม ในกลุ่มมีครับผม 05 ครับผม นี่ครับ สาวลาวคักๆ ของเมื่อวานครับผมนี่ ของวันที่ 11 เดือน 5 65 ครับ สาวลาวเมื่อคืนนี่ครับผม เลขออก 650 ครับผมเนาะ นี่ครับ ถ้าใครชอบสาวลาวคักๆ เข้าไปติดตามได้ทางช่องพหัสแฟมิลี่ครับผมเด้อ พหัสแฟมิลี่ครับผม เพราะว่าผมจะลงช่องทางใหม่ให้ครับผม เพราะว่าผมจะทำหลายช่องครับผมเนาะ จะมีช่องพหัส channel พหัสคนเดิม แล้วก็ช่องพหัสแฟมิลี่ครับผม ทำขึ้นมาเพื่อครอบครัวครับผมเนาะ ถ่ายทุกอย่างที่อยากถ่ายครับผม ช่องพหัสแฟมิลี่ครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผมนี่ครับผม งวดนี้ครับผมนี่ ย้ำครับผม บนวิ่ง 5 จับคู่ 15 35 75 ล่างวิ่ง 7 ครับผม จับคู่ให้ 73 75 83 85 ครับผม นี่ครับ สำหรับคนงบน้อยครับผมเนาะ นี่ครับ บนครับผม 435 แล้วก็ 73 ครับผม เม็ดเดียวครับผมเนาะ บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวครับผม ตามนี้ครับผม แคปหน้าจอครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับผมเด้อ นี่ครับผม จะให้เป็นแนวทางในการรับชมครับผมเนาะ ชมเพื่อความบันเทิงครับผม ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านได้ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม เดินทางกลับที่จังหวัดสกลนครครับผมเนาะ